สวัสดีนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ก็คลิปนี้นะคะก็เราจะมาเรียนรู้แล้วก็เข้าใจรู้จักคำว่าโครโมโซมกันมากขึ้นนะคะ โครโมโซมเนี่ยเราเรียนกันมาตอนสมัยม.ต้นแล้วนะคะทุกคนก็จะรู้ว่าเป็นความรู้เดิมว่ามีเป็นรูปร่างเป็นแท่งปาท่องโก๋นะทีนี้เรามารู้จักกันเพิ่มมากขึ้นนะคะโครโมโซมคืออะไรนะโครโมโซมเนี่ยมันก็คือ DNA นะคะที่พันกันกับโปรตีนฮิสโทนเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ในส่วนของรายละเอียดขององค์ประกอบของตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะตรงนี้ให้ฟังไปก่อนนะตอนนี้เรากำลังในส่วนของโครโมโซมรูปร่างของมันนะคะก็เป็นโปรตีนฮิสโทนขดสั้นแล้วก็หนาขึ้นจนเห็นเป็นแท่ง พวกเราลองนึกภาพนะคะคงจำยังได้เซลล์เนี่ยนะในเซลล์ก็จะมีนิวเคลียสอยู่ถูกไหมคะนะแล้วก็อันนี้คือตัวเซลล์นะแล้วก็จะมีพวกออร์แกเนลต่างๆถูกไหมนะไมโตคอนเดรียเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมและอันนี้ก็คือนิวเคลียสโครโมโซมเนี่ยมันจะอยู่ภายในนิวเคลียสนะคะนะอยู่ภายในนิวเคลียสทีนี้เราจะเห็นว่าถ้าให้ดูนะคะว่านี้รูปร่างนะคะนะถ้าเราดูรูปร่างโครโมโซมเนี่ยจะเห็นว่าครูเนี่ยให้เห็นถึง2รูปร่าง รูปร่างนี้เนี่ยที่เราอันนี้เป็นรูปร่างที่เราเห็นประจำนะคือเห็นอยู่ทั่วๆไปนะคะนะส่วนรูปร่างนี้มันเป็นยังไงแล้วมันเป็นโครโมโซมหรือเปล่านะคะเรามาดูกัน รูปร่างนี้นะคะรูปร่างนี้เนี่ยมันก็คือโครโมโซมตอนที่มันมีการในอยู่ช่วงระหว่างที่มีการฟอร์มตัวเองแล้วก็ขดสั้นนะคะโครโมโซมเนี่ยมันเรารู้อยู่ว่ามันอยู่ในนิวเคลียสถูกไหมคะตอนที่มันอยู่ในนิวเคลียสเนี่ยมันยังคงเป็นเส้นใยแบบนี้นะเป็นเส้นใยแบบนี้นะคะแล้วพอเวลามันมีการจำลองตัวเองแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นใยที่มาอยู่คู่กันแล้วพอเวลามันหดสั้นหรือว่ามีการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสไมโทซิสแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะฟอร์มตัวเองนะตัวเองจนกระทั่งมีรูปร่างนะเป็นอย่างเงี้ยนะแล้วก็ตรงนี้คือเซนโตเมียร์นะอันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นรูปร่างเป็นแท่งขดสั้นอย่างเงี้ยนะข้างในก็คือพวกโครโมโซมที่มันอยู่คือ DNA ที่ขดสั้นเข้านะคะเพราะฉะนั้นรูปร่างของโครโมโซมเนี่ยนะถ้าเราดูนะคะ จะเห็นว่าอันเนี้ย ถ้ามีรูปร่างแบบนี้อันนี้คือ อันเดียวเนี่ยคือ1โครมาทิดนะคะแสดงว่าอันนี้เนี่ยจะมี2โครมาทิดส่วนอันนี้คือ1โครมาทิด ส่วนตรงกลางตรงนี้นะคะนะตรงนี้ก็คือเซนโตเมียร์ อันนี้คือรูปร่างที่เราเห็นทั่วๆไปนะคะ ทีนี้ ดูต่อนะคะ ถ้าหากว่า นะ และไอโครมาติดเนี่ยมันคืออะไร โครมาติดก็คือ DNA แต่ละชุดนะคะที่เกิดจากการจำลอง DNA ในระหว่างที่เกิดการแบ่งเซลล์ค่ะเนี่ยตอนอย่างเมื่อกี้ที่บอกแล้วว่า โครโมโซมเนี่ยตอนที่มันอยู่ภายใน นิวเคลียสเนี่ยมันเป็นเส้นใยถูกไหมคะเป็นเส้นใยแล้วก็ฟอร์มรูปร่างตัวเองจนกระทั่งขดสั้นเข้าแล้วก็มีรูปร่างเป็นแบบนี้นะคะเป็นขดเป็นแท่ง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโครมาติดนะคะก็คือ DNA นะแต่ละชุดคือในนี้มันก็จะมี DNA อยู่ถูกไหมคะมี DNA อยู่มี DNA อยู่ ขดสั้นนะแล้วก็จำลองตัวเองระหว่างการแบ่งเซลล์ทำให้มันมีลักษณะ เป็น1โครมาติดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครโมโซมจะมีได้2โครมาติดหรือ1โครมาติดก็ได้ นะนั้น โดย แล้วก็เซนโตเมียร์เนี่ยนะคะการที่เราจะนับจำนวนโครโมโซมเราก็เอา1เซนโตเมียร์ มันก็จะมีเท่ากับ1โครโมโซม ก็จะเท่ากับ1โครโมโซม นะคะ นะทีนี้ ดูต่อนะคะ รูปร่างของโครโมโซมนะคะ <coughs> รูปร่างของโครโมโซมที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ยนะคะที่นักเรียนเห็นทั่วไปเนี่ยคือรูปร่างนี้นะรูปร่างนี้ ทีนี้ รูปร่าง จริงๆของโครโมโซมเนี่ยมีถ้าตามหลักสูตรตอนนี้ก่อนนะของม.ปลายก่อนนะก็จะมีทั้งหมด4รูปร่างรูปร่างที่1นักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีตรงนี้คือเซนโตเมียร์ถูกไหมคะแล้วก็มีแขนออกมานะคะแค่นี้ตรงนี้จะไม่มีนะคะตรงนี้จะไม่มีนะคะอันเนี้ยถ้าลักษณะแบบนี้จะเรียกว่า telocentric นะคะ ตอนนี้มาดูอันที่2อันที่2เนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้จะมีขึ้นมานะจะมีขึ้นมาแล้วก็บางแท่งนะคะก็จะมีตรงนี้เรียกว่า satellite นะคะ satellite นะเพิ่มขึ้นมาด้วยแต่บางโครโมโซมบางแท่งก็ไม่มีนะคะแต่จะเห็นว่ามีส่วนนี้กับส่วนนี้เนี่ยจะฝั่งนี้จะยาวกว่าอันนี้จะเรียกว่า acrocentric นะคะ ส่วน แบบที่3นะคะแบบที่3เนี่ย อันนี้จะสั้นกว่านะคะฝั่งนี้จะยาวกว่าอันนี้ก็คือจะเรียกว่า long arm long arm นะคะ ส่วนอันนี้นะคะเรียกว่า short arm นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะคะก็คือเป็นรูปร่างที่3 sub meta meta ที่แปลว่า กลางนะแต่อันนี้มีคำว่า sub นะคะนั่นคือต่ำ น้อยกว่าส่วนกลางมานิดนึงก็คือตรงนี้มีส่วนของที่เป็น สั้นกว่านะคะมี short arm นะส่วนอันที่4นะคะอันที่4ก็คือ meta นะ metacentric อันนี้หายตัว C หายไปตัวหนึ่งนะคะ meta meta นี่แปลว่ากลางเพราะฉะนั้นเซนโตเมียร์เนี่ยจะอยู่ตรงกลางและแขนสองข้างเนี่ยจะเท่ากันหมดเลยจะเท่ากันทั้งสองฝั่งทั้งสองโครมาติด นะมันนี่ก็คือ รูปร่างทั้ง4รูปร่างนะของโครโมโซมนะคะโดยเซนโตเมียร์เนี่ยมันก็คือบริเวณรอยคอดนะตรงนี้ที่เป็นส่วนที่คอดเว้าเข้าไปตรงกลางนะคะของโครโมโซมที่โครมาติด2แท่งเนี่ยจะมาติดกัน นะ ก็อันนี้ก็เป็น เนื้อเรื่องนะคะเกี่ยวกับโครโมโซมนะคะ ก็ให้นักเรียน ลองศึกษาข้อมูลตรงนี้นะคะสั้นๆนะคะให้เข้าใจในเรื่องของโครโมโซมก่อนในเรื่องของรูปร่างและก็ลักษณะของโครโมโซมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตาม ช่อง Ummee Bio ให้ครูด้วยนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ